สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเครื่องบินขนวัคซีนมาถึงไทยแล้ววันที่ 24 เมษายนมีรายงานว่าที่เพจ Facebook Chinese Embassy Bangkok สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้มีการรายงานว่าวัคซีนซีโนแวคล็อตที่ 4 มาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่ 24 เมษายนวัคซีนซีโนแวคล็อตที่ 4 จำนวน 500,000 โดสมาถึงกรุงเทพแล้วตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาจีนได้จัดหาวัคซีนโควิดจำนวน 4 ล็อตรวม 2.5 ล้านโดสให้กับไทยการกระทำย่อมสำคัญกว่าคำพูดปัจจุบันกำลังการผลิตวัคซีนภายในประเทศของจีนยังไม่เพียงพอต่อความต้องการและยังมีประชากรจีนอีกจำนวนมากที่ยังรอวัคซีนอยู่ประชาชนจีนและประชาชนไทยมีความผูกพันใกล้ชิดกันจีนจะให้ความช่วยเหลือไทยในการป้องกันและต่อสู้กับโรคโควิด -19 ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ